แล้วดูที่นั่งนะคะ
อ้าว ดูค่ะ
ก็ไม่ต้องบอกนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
อันนี้วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ทานทำทานกันที่บ้าน เต็มโต๊ะเลย
ไปไปซื้อของมาทาไปซื้อมาทำเอง
ไปซื้อของ
คุณโอ๊ตกับติ้งช่วยกันทำค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วพี่กับนานาสองจัดโต๊ะกันค่ะ
นี่วันนี้
We'll get uh, Juju to take a picture.
Yeah yeah
อันนี้เรามีปลา อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปลากระพงฟูนะคะ เป็นญาติกับปลาดุกฟูนะคะ เดี๋ยวฉันจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเป็นความลับของทางราชการนะคะ บอกไม่ได้นะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ผักเอ่อจอประกาศที่ทำครั้งแรกจาก
อืม ค่ะ
Google
อ่า เปิด YouTube แล้วก็ทำนะคะ
เปิดเอ่อเปิด YouTube แล้วค่ะ
อันนี้ผัดสตอหมูนะคะ
อันนี้ผัดสตอ ค่ะ
คุณโอก็ทำกับข้าวเป็นเหมือนกันนะ
นี่
พี่ก็ทำไม่เป็น
เป็นอันนี้อันนี้ฝีมือเขา
ฝีมืออันนั้นฝีมือโอค่ะ หมูค่ะ
อืมหมูทอดน้ำปลา
Get over there.
ค่ะ
นี่ก็เป็นกะเพราเนื้อ
ค่ะ
นะคะ
Look, you go over there, okay?
โอเค
เหลืออีกอย่างหนึ่งด้วยนะบอก
Go over here. Mao,
เดี๋ยวอีกอย่างเออ
ก่อน
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย
next to me over here.
ใช่